3, 2, 1.
นะครับสภ.โกตาบารูนะครับท่านมหามะผู้อำนวยการโรงพยาบาล สุขเต็ม แสนไตแลนะครับสมาชิกสจนะครับสจยะลานะครับ มัสยิดนะครับอยู่ติดกับรั้ววัดเลยครับมัสยิดบากีนะครับก็ถือว่าการอยู่ร่วมกันแบบคู่วัฒนธรรมที่สมบูรณ์แบบนะครับตรงนี้นะครับ กำลังพลตำรวจนะครับที่มีอยู่ตอนนี้91นายครับ เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่นะครับก็ทั้งพุทธอิสลามก็อยู่ด้วยกันนะครับสำหรับสถิติคดีอาญานั้นในปี 66 นะครับก็ 2566 นะครับปีที่แล้วก็เป็นเหตุระเบิดชุดรปภ.ครูนะครับก็เป็นชุดของ สายตรวจของสภ.โกตาบารูนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุล่าสุดนอกจากนั้นก็7ปัญหานะครับนะ107ปัญหาก็แบ่งเป็นปัญหาด้านสังคมได้74เรื่องนะครับ ปัญหาสังคมนี่มากนะครับ74เรื่องปัญหาด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม1เรื่องนะครับปัญหาด้านความขัดแย้ง8เรื่องนะครับปัญหา
ในอำเภอ ท่านผู้นำศาสนาที่อยู่ในที่นี้นะครับ แล้วก็ ทางท่านประธานกกตรแล้วก็ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งฝ่ายสาธารณสุข แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารต่างๆ ที่เข้ามาอยู่ที่นี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบ.ตร.นะครับ ให้เป็นหัวหน้าคณะตรวจการประเมินการปฏิบัติตาม การโครงการไทยเข้มแข็งด้วยกันในแขนงของตำรวจก็คือการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ในระดับตำบลนะครับ ซึ่งเป้าประสงค์ของโครงการนี้เป็นโครงการที่ จะให้ตำรวจเนี่ยนอกจากงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในงานในหน้าที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาหลักการของการเข้าถึงเข้าใจพัฒนา แล้วก็การเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมุ่งหมายให้ทาง เกิดความสงบสุข กับชุมชนอย่างแท้จริง โดยที่ให้ชุมชนนี้มีส่วนร่วมการสร้างเครือข่ายระดับตำบลนี่ก็เห็นแล้วว่าเราให้ความสำคัญลงไปถึงระดับหน่วยล่าง ของภาคการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ตามก็พยายามแสวงหาผู้ที่มี อะไรครับ มีเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นบุคคลสำคัญ เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้นำศาสนาเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่ใน เขตพื้นที่ตำบลหรือหมู่บ้านที่ตำรวจได้
ว่าเราจะมาอยู่กับใคร ตรงนี้ไทยพุทธน้อยมาก แต่พออยู่ไปอยู่ไปนี่ ท่านผู้กำกับนี่ก็ได้เข้าไปประสานงานหลายๆที่ ทุกวันนี้นี่ประตูวัดอาตมาภาพไม่ได้ปิด เพราะว่ามีความสุขใจ มีความอุ่นใจ นอนนี่ไม่มีความหวาดระแวงภัย เพราะว่าท่านนี่ก็ มีความเป็นพรหม เป็นสีหน้า ก็คือหมายถึงหน้าที่ท่านมีความเมตตา มีความกรุณา มีอุเบกขาและก็มีการวางเฉย ท่านทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์อาตมาภาพก็อยู่อย่างมีความสุข ก็ขอเจริญพร
ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจากองค์อัลลอฮ์จงประสบแด่ทุกท่านนะครับ เรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะ และก็เรียน ผู้กำกับสภ.กอตาบารูและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมในนาม ผู้แทน
จ่าเอื้อนสิริสมเป็นคนมาจากจังหวัดพัทลุงแต่มาอยู่ที่นี่พูดภาษามลายูได้เข้าใจวิถีชีวิตวัฒนธรรมของพี่น้องชาวกอตาบารู ก็เป็นที่ยอมรับนะท่านเองมาอยู่ที่นี่ไม่มีบ้านแต่ชาวบ้านสร้างบ้านให้ เป็นที่ฮือฮามากนะในวงการตำรวจนะเพราะตำรวจกับประชาชนสมัยก่อน มันคนละมุมมองคนละมุม ตำรวจก็มีอำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือก็สามารถทำอะไรทุกอย่างได้แต่ท่านได้ใช้อำนาจตอนนั้นเป็นอำนาจเป็นธรรม สามารถใช้ เทคนิคนโยบายต่างๆทำให้ประชาชนเกิดมีความศรัทธามีความรัก ดังก็เลยโชคดีวันนี้เราก็มีเอื้อนสิริสมคนที่สองมาอยู่ที่กอตาบารูในวันนี้นั่นก็คือท่าน พันตำรวจเอกถาวรนะฮะซึ่งมาเป็นอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนทั้งข้าราช
แก้ไข ได้ สามารถทุกเรื่องนะครับ ก็ไม่ว่าจะ ปัญหา อาชญากรรมเราก็ เพื่อป้องกันแล้วก็ ถ้ามีแล้วเราก็แก้ไขนะครับ อย่างเช่น ปัญหายาเสพติดก็เช่นกันนะครับเราป้องกัน ก่อนนะครับ ก็ส่วนมากก็ เราป้องกันได้นะครับ ถ้า มีแล้วเราก็ เอาไป บำบัดนะครับร่วมกับ ทาง ปกครองนะครับ
คุยครับเราเคยมี ท่านอดีตตำรวจที่เคยสร้าง ความรักเหล่านี้เกิดขึ้นมา ท่านผู้กำกับถาวรก็เป็นคนที่สองก็แสดงว่า ในพื้นที่ของกตบารูครับ ท่านผู้กำกับก็จะมีความเป็น ที่มี จิ๊กซอว์ต่อมาต่อยอดมาเสมอ ในเรื่องของมิติการเปลี่ยนแปลงของสถานีตำรวจคือ มีจุดเช็คอินนะเมื่อมาตำรวจได้มีความสุข ส่วน
ภาพลักษณ์ที่ได้เปลี่ยนไปเยอะในส่วนของ มีทั้งทุก เช็คอินหรือภาพลักษณ์ที่ ความสวยงามของโรงพักหรือทัศนคติ ที่มีต่อโรงพักของชาวบ้านนะครับซึ่งท่านนั้นจะเน้นในส่วนของการป้องกัน
พหุวัฒนธรรม ส่วนใหญ่ตำบลโกตาบารูเนี่ยเกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม ท่านก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาในทุกมัสยิดให้มีความเข้าใจบริบทของตำรวจ จากที่ว่าบางครั้ง มุสลิมหรือว่า3จังหวัดเนี่ยจะไบแอดกับตำรวจซะส่วนใหญ่โดยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบนะคะ อาจจะมีเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ค่อยจะ เข้าใจว่าตำรวจต้องทำหน้าที่โดยเรื่องของกฎระเบียบหรือว่าการที่ว่าจับกุมในเรื่องของยาเสพติดหรือว่าจราจรก็ตามนะคะท่านสามารถที่จะเปลี่ยน mindset ใหม่ ให้ทุกคนของคนตำบลโกตาบารูเนี่ยเข้าใจว่าโรงพักเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเข้ามาแล้วก็อบอุ่นใจโดยที่ตั้งแต่ท่านถาวรเนี่ยได้เข้ามาบริหารเนี่ยจะเห็นว่าโรงพักได้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะเหมือนที่นายกพูดว่าจะมีจุดเช็คอินแล้วก็สีสันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่สมัยก่อนนะคะที่เป็นโรงพักแล้วก็มีที่ทานกาแฟใครเข้ามามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะมาทานกาแฟได้ เข้าใจเข้าถึงก็เข้าถึงบริบทของแต่ละชุมชนว่าตำบล หมู่ที่1 2 3 4เนี่ยหมู่ที่1เนี่ยจะเป็นชุมชนเมืองนะคะจะมีเซเว่นถ้าเป็นเซเว่นเนี่ยก็จะเป็นชุมชนเมืองหมู่ที่2
ยุทธการนะครับจกตบางโงยกับจกตโกตานะครับ แต่ที่ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของตำรวจกับทหารก็คือนะครับความสัมพันธ์อันดีนะครับ มีอะไรก็ติดต่อประสานงานครับนะครับ ไม่ว่าทั้งผู้กับ ทางอำเภอนะครับ ทางท่านปลัดนะครับปอมังนะครับ คือการทำงานเป็นแนวทางเดียวกันครับ ไม่ว่าจะ ในด้านการยุทธหรือว่าด้านการฝึกนะครับ แล้วก็ด้านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของทั้ง กำนันทั้ง ตำรวจทหารนะครับ เราจะเน้นการทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นแนวทางเดียวกันการ
เอาใจใส่นะครับกลางค่ำกลางคืนท่านก็ไปเยี่ยมชรบไปเยี่ยมผู้ใต้บังคับบัญชานะครับที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าการตั้งจุดตรวจหรือว่าการ ทางด้านยุทธการนะครับในการตั้งจุด pop-up หรือว่าการตรวจต่างๆนะครับท่าน
ทียบกับหน่วยงานอื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆเนี่ยเรามีความยากมากๆเรื่องของการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยของผมเนี่ยผมก็จะเจอปัญหามาก
ยานนท์ รองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดยะลาครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้การ รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม แล้วก็ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นประธาน คณะทำงานการประเมิน สามเรื่องครับ โรงเรียนสมภารดีเด่น Stronger Together ดีเด่น แล้วก็ RTP Cyber Village ในวิธีการประเมินของผมเนี่ย ในการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ แล้วก็ ดำเนินการตามที่ตลของกรรมการ แต่ว่า นโยบายที่ให้ไปเนี่ยหลังจากที่กรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติที่แต่ละสภ.เนี่ยทำมาแล้วโดยแปลงเป็นเอกสารในแฟ้มเนี่ยแล้วก็สัมภาษณ์ผู้ที่มาประเมินเนี่ย ประเมินเสร็จรวมคะแนนแจ้งคะแนนให้ทราบทันที ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการวิจารณ์ที่หลังว่ามีคะแนนพิศวาสจากใครหรือเปล่าไม่มีครับคะแนนที่ประเมินเนี่ย ทุกหน่วยทราบทันที แต่ว่าเขาทราบแล้วเขาจะไปแจ้งคนอื่นทราบเรื่องของเขาเราแจ้งเขาทราบเมื่อประเมินครบทั้ง 18 หน่วยแล้วเนี่ย 18 โรงพักแล้วเนี่ย เราคะแนนมาเรียงกันใครได้คะแนนสูงสุดอันนั้นคือที่ 1 ก็ปรากฏว่างานชมสเนี่ยที่ 1 คือสภ.เบตง โกตาบารูได้ที่ 3 ครับ Stronger Together เนี่ย โกตาบารูได้อันดับ 1 RTP Cyber Village โกตาบารูก็ได้อันดับ 1 นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้แปลกใจเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนสมัยที่ผมเป็นรองผู้การที่สงขลาเนี่ย4 ปีก็ได้อยู่กับท่าน ผู้กำกับถาวรตอนนั้นเป็นรองผู้กำกับ ปีล่าสุดเมื่อปี 66
ต้องสงสัยว่าประกอบวัตถุระเบิดนะครับมีอยู่3คันปรากฏว่าคันล่าสุดเนี่ยที่รับแจ้งว่าซื้อมาพร้อมๆกันแล้วก็ไประเบิดที่หน้าแฟลต ของปัตตานีนครปัตตานีวันก่อนแล้วก็มีคู่อีกคันหนึ่งครับที่ให้หานะครับผมก็ได้มาแจ้งในกลุ่มไลน์ทุกกลุ่ม9กลุ่มได้นะครับก็ทั้งตำรวจทั้งประชาชนก็ปรากฏว่าสุดท้ายก็คือมาพบเจอที่นี่นะครับมาพบเจอที่นี่เห็น ท่านกรรมการสอบถามรายละเอียดมาผมบอกไม่มีอะไรนะครับเพื่อเป็นป้องกันความเป็นห่วงใยนะครับก็ การที่ได้รับแจ้งว่ารถต้องสงสัยคันนี้ที่เราหากันอยู่เนี่ยก็มาจากพี่น้องประชาชนนะครับได้ไว้วางใจมีความเชื่อถือเชื่อมั่นแล้วก็แจ้งมาที่ตำรวจผมก็ได้รายงานท่านผู้บังคับการท่านรองมาทำการตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบวัตถุระเบิดแต่ว่าเป็นรถต้องสงสัยนะครับก็นี่คือตัวอย่างให้เห็นว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย ที่มีความสำคัญนะครับในการ แจ้งข่าวสารทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดรถคันนี้หลุดไปอยู่ในมือของคนร้ายเอาไปประกอบระเบิดเนี่ยนะครับความเสียหายจะเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงนะครับในเรื่องของชีวิตร่างกายทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและข้าราชการ ทุกฝ่ายนะครับและก็เศรษฐกิจที่จะต้องเสียหายถอยหลังไปอีกเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้เราก็ นี่คือเป็น
ความมั่นคงในพื้นที่เนี่ยก็จะเกิดค่อนข้างจะบ่อย แต่การ ที่ในพื้นที่ของสี่อำเภอสี่ตำบลที่ว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นน้อยเนี่ยก็แสดงออกถึงความ ร่วมมือของทั้งสามฝ่ายนะครับ ก็ต้องเรียนว่า ในพื้นที่ ตำบลโกตาบารูเนี่ยแม้ทั้งท่านผู้กำกับเนี่ยเพิ่งจะมาสักประมาณ8 เดือน 7 เดือน 8 เดือน ก็ถือว่าสามารถบูรณาการงานกับทุกๆภาคส่วนได้เนี่ย และทุกๆมิติได้นะครับ ไม่ว่าจะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา และเครือข่ายชุมชนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เกิดประโยชน์กับจังหวัดเป็นอย่างมากนะครับ ผมเองเนี่ยอย่างที่บอกว่า จริงๆแล้วก็ลงมาที่นี่ก็ไม่ถึงกับบ่อยแต่ว่าพอลงมาแล้วก็เจอท่านเนี่ยก็เจอทีมงานเจอเครือข่ายต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของ
ทีมงานนะครับก็ขอเชิญท่านผู้บังคับการหน่วยการนะครับตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีเอกฤษวิริยภาพขอเชิญครับ
ธารโตกรงปีนังและเมืองยะลา นะครับ ช่วงอยู่เบตงก็มาช่วยงานธารโตด้วยช่วงปี 33 ถึง 36 มาเป็นผู้กำกับกรงปีนังเมื่อปี 50 นะครับ มาเป็นผู้กำกับเมืองยะลาเมื่อปี 51 52 แต่อยู่กับถาวรในที่เมืองสงขลา ผมเป็นรองกับปเมืองสงขลาถาวรเป็นสปผม นะครับทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจนะครับ ดีใจ พอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ดีใจ ว่า วันนี้ตำรวจไม่ได้ทำงานแบบ ถูถูไถไถโดดโดดเดียวเดียวแล้ว เพราะอย่างน้อยเรารู้ว่ากับถาวรมีแม่ยกแล้ว นะ ถ้าเหลือแบ่งมาทางนี้ก็ได้นะ แบ่งแม่ยกมาให้พี่ไม้สุรพงษ์หน่อยก็ได้
ได้ครับ
นะครับ <laughs> พร้อมรับ
ยินดี
ต้องมาอยู่นี่ครับ
นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ ก็ดีใจนะครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาการทำงานเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ย สามฝ่าย ข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารปตท43เมื่อก่อน นะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่
ที่ดีกับตำรวจบ้างกับแขวงการทางบ้างก็อยู่ด้วยกันได้ด้วยหลักรัฐศาสตร์ตรงนี้ครับ
ดีครับทำความเข้าใจกับเขา
ตำรวจ จงทำตนให้สมกับที่เป็นตำรวจ จงเป็นตำรวจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นใด จะเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรก็ดี ชั้นนายสิบหรือพลตำรวจก็ดี นับเป็นผู้มีเกียรติเสมอเหมือนกันหมด คือเกียรติแห่งลูกผู้ชาย ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมืองของตน เห็นไหมครับ
ศาลตำรวจแห่งชาติและคณะที่เคารพ กับผมนายอาดินันท์ ยากิแบงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านมีราบลุ่ม เหมาะทำการเกษตรแต่ในปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นพื้นที่ย่านการค้า มีตึกแถวเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ชื่อมะดะลงมาจากคำว่ามะ เป็นชื่อของคนที่ตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ในพื้นที่ ส่วนคำว่าดะลงหมายถึงต้นไม้ลักษณะ
ตาเป็นทั้งแรงเป็นทั้งกำลังต้องช่วยกันต้องช่วยกันเพื่ออะไร เพื่อบ้านของเราเอง ลูกหลานอย่าไปยุ่งกับเรื่องไม่ดี โดยเฉพาะยาเสพติด พอไปยุ่งกับยาเสพติดปุ๊บเดี๋ยวไปติดยาเดี๋ยวมันก็เพี้ยน พอเพี้ยนก็อาละวาดใช่ไหมก็ปวดหัวพ่อ ได้ไหม เรียบร้อย
หน่อยครับข้างหลังเขาไม่หมด ถอยหลังมาหน่อยครับ
ได้นะ
หวังว่าคนมาเยือน